เราถึง pattaya แล้ว เย้มีเด็กโดดเรียนมา pattaya ค่ะ ใช่จ้ะลูก
ก็กลับเธอมาโจโจที่ที่
ใช่ครับ อันที่นี้เลยนะ อยู่ร้านนี้ไหมเออ ใช่ถูกสุดหล่อ สุดหล่อของมาม้า
พิมอร่อยมาก
สุดฉวยของม้า อร่อยไหม เดี๋ยวป้าต้องอยากมากินแน่เลยอ่ะ หลับห้องเราแบบมุมดีมาก เราเห็นสวนน้ำทั้งหมด
สวัสดีค่ะ
ร้านสวัสดีเขาเหรอคะ
สูงจังเลยอ่ะ
สูงจังเลยมาถ่ายรูปช่อแฮกับช่อคำตรงนี้ให้หนูหันมาที หันมามองหมาม้าหน่อย
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.
เรามาถึงที่ไหนแล้วลูก
ไม่รู้เลย
เราถึง pattaya แล้ว เย้มีเด็กโดดเรียนมา pattaya ค่ะ
มาพูดเลยทีนี้ตอนเข้าคุกเลย
วาย เข้าคุกเลยเหรอแค่โดดเรียนเนี่ยนะ
ใช่
เอาแต่ว่ามาถึงว่าเราแวะที่แรกก็คือร้านประจำร้านดังปูเป็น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 เนี่ยที่เขาทำร้านปูหวานนะ
บอกยังไม่แตกเลย
ใช่ตอนนั้นเราซื้อลูกโป่ง ร้านนี้นอกจากซื้อไอติมแล้วเราซื้อลูกโป่ง
ซื้อของ
และลูกโป่งเขาอยู่แบบครึ่งค่อนปีอ่ะมันไม่แตกอยู่เหมือนเดิม
ครึ่งปีเลยขอบอก
ครึ่งปีเลยเหรอคะแล้วเขาทำร้านแบบเสร็จสวยๆแล้ว แฮ่ๆไปกินข้าวก่อนละกันนะคะเดี๋ยวค่อยมาค่อยมาซื้อ กินกันไปครึ่งค่อนทางแล้ว
นอนอ่ะ
ทำไมคนนั้นง่วงอะคะ
โอ้ง่วงนอนเหรอเนี่ย
เออป้าสั่งอะไรอันนี้
กั้งกระดานซาซิมิ
กั้งกระดานอ๋อกั้งกระดานซาซิมิว้าวชิมยังคะเนี่ย
ไม่เคยกินเลย ยังเลยต้องการตะเกียบ
กูดิบมามาเนี้ยอะไร
ต้องการตะเกียบ อะไรกั้งหนูกั้งปกติเรากินแต่ที่เป็นกั้งทอดไงอันนี้ป้าเขาเป็นแบบซาซิมิ
ว่าลูกกลับเกิดไปที่
ไม่น่าตกแล้ว
ฝนตกก็กางร่ม
นี่แล้วนะ
ครับใช่ครับเขาหมายถึงที่นี่ก็คือที่ร้านนี้แหละใช่จ้ะลูก
ก็กลับเกิดมาโจโจที่ที่
ใช่ครับอันที่นี้เลยนะ แล้วตอนนี้ช่อคำอยู่ร้านนี้ไหมอยู่ร้านนี้ไหมเออใช่ เรากินอาหารเสร็จแล้วมา
ไม่เห็นจะมี
ได้เวลาไปสั่งไอติมกัน เด็กๆสนใจตู้นี้มากเลย
ไม่มีคอยอยู่
ไม่มีคนดูสิคือโคมเป็นไอติมด้วย
ไม่มีคอยอยู่นานเลย
ไม่มีคนอยู่ในนี้เลยเหรอ เอาใช่เจอปูอ่ะ ว้าวมีปูอยู่นี่ด้วย
อาจจะมีตัวเงินหรือตัวทองอะ
โอ้ยมาเจอปูอีกตัวหนึ่งเห็นกล้ามอยู่ตรงนี้
ไหน
เห็นกล้ามแอบอยู่ในใบไม้อุ้ยเจอปูอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
ไหน
โอ้มีปูหลายตัวเลย
โอ้ยนี่ใช่ตัว
ใช่เอาเจออีกตัวอุ้ยจริงๆด้วยอยู่ข้างบน เรื่องเมนู อ๋อ เดินทัวร์ก่อนเลยเหรอช่อคามเอาแบบโคนหรือ เอาแบบถ้วย ช้อปปิ้งก่อนจ้ะ <laughs> ตอนนั้นเขามีถ้วยหลายสีมากเนาะ เราก็มีสีชมพูกับเอ้ยปูน่ารักมาก ตุ๊กตาปูน่ารักอ่ะ น่ารักจริงๆเหมาเลยเหรอคะ
เหมาทั้งหมดร้านเลย ใช่
เอาตังค์มาค่ะ เอามีตังค์ป่ะคะ อ๋อเอาไปเอาอีกตัวนึงเหรอ น่ารักจริงๆอ่ะ นี่ไงปูน้อยอยู่ในไอติมด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ
โอ้เราไม่กินเธอนะ
เราไม่กินเธอเหรอ แต่เราไปสั่งไอติมกันเถอะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะได้เข้าโรงแรมไป ไปครับ ขอตังค์เหรอ ช่อแฮมาเลือกไอติมตรงนี้ก่อนลูกมามาเอาเมนูมาให้แล้ว อันนี้มีแบบนี้ด้วยนะ ช่อแฮช่อคาม เป็นช็อกโกแลตลาวา แล้วก็กินกับไอติมได้ เนี่ยมีไอติมเนี่ยลูก เอาไอติมแล้วก็มีช็อกโกแลตลาวา ก็ได้ โห น่ากินทุกอย่างอะลูก คุกกี้ก็น่ากิน ครับคุกกี้เมื่อกี้ไงที่อยู่ในตู้ คุกกี้ปู <laughs> อ๋อ มามารู้แล้ว หนูจะเอาแบบแท่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค ไปเลือกเลย เลือกรสชาติช็อกโกแลตสตรอเบอรี่หรือนม
ขอเป็นสีชมพู
เลือกนมใช่ไหมเอ้ย
ช็อกโกแลต
หนูจะเอาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่หรือนม แล้วก็เลือกเอ่อช็อกโกแลต coating จะชุบเป็นช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่ แล้วเลือกท็อปปิ้งสองอย่าง จบ รู้เรื่องไป ได้แล้วของช่อแฮน่ากินมาก น้องช่อแฮแอบตะกี้หมาม่าบอกให้นั่งเฉยๆ ช่อแฮมาแล้ว ของแฮมาแล้วค่ะ
ของใคร
ระวังสะดุดของแฮค่ะ เอ๊ะได้เติม sprinkle ด้วย sprinkle ว้าว โอ้โห ฟินเขาแหละ ครับ เดี๋ยวตาช่อคามไงครับ โอเคไหมขอน้องเติมหน่อยนึงนะ หนูเสร็จยัง
โอ้แป๊บหนึ่ง
เอาแป๊บนึงเราขอน้องเดี๋ยวมาละลายก่อนนะลูกไปกับไอติมนะลูก
เอาแค่อัน
โอเค น้องได้หมุน เก่งมาก เรียบร้อยไหม ช่อคามเรียบร้อยไหม โอเค เก่งมากครับ สุดหล่อ สุดหล่อของมาม้า
ที่อร่อยมาก
สุดฉวยของม้า อร่อยมะ เดี๋ยวป้าต้องอยากมากินแน่เลยอ่ะ ว้าว น้องกินแค่ sprinkle ที่เขาให้ก็ ก็ฟินแล้วใช่ไหมน้องอ่ะ <laughs> ว้าว มันน่ากินมากเลยอ่ะ นั่นไงใช่ปูยักษ์
ทำไมมันไม่ลงไปในน้ำอะของมัน
ตัวนั้นเหรอแล้วนี่ดูสิกินไอติมไม่หมดค่ะต้องถือไปกินในรถต่อ เยอะมาก อะไรแล้วคือกินกันคนละจุ๊บคนละจิ๊บอิ่มเหรอลูก อิ่มเหรอเลยไม่กินต่อเนี่ย กินไม่ไหวเหรอคะ ตดเลยเหรอคะ มาเขาแฮมาให้เขาแฮถ่ายกับปูยักษ์หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามกินปูเหรอกินปูใหญ่เลย ไปเดี๋ยว station ต่อไปเราจะเข้าไปที่โรงแรมแล้วช่อแฮ go ขึ้นรถแล้ว เรามาถึงแล้ว Grand Center Point นะคะ เด็กสองคนนี้ ประจำที่ ประจำที่ไปเกาะแน่ๆนะคะเกาะแน่ๆนะคะ
ว้าว
ว้าวเลยเหรอคะ อ๋อสะพานกระจกอยู่ตรงนั้นน่ะโฮ้ยห้องนี้วิวดีมากช่อแฮมามาเห็นสไลเดอร์
อะไรนะมา
นี่ไงมามาเห็นสไลเดอร์ตรงนี้เลยนี่ไงมาเห็นพี่ พี่กาดเสียเสื้อสีส้มอยู่เนี่ยเห็นเลยเห็นจากห้องช่อคำว้าวเลยเฮ้ยช่อแฮมามีดาว
ว้า
เจอดาว ข้างบนเพดานด้วยช่อแฮนอนเลยเหรอคะโหนอนชมวิวเลยอะ
ง่วงตั้งนาน
เด็กออกมาดูวิวเปลี่ยนชุดแล้ว นี่ห้องเราเป็นวิวนี้ซีวิวเห็นไหมคะเห็นทะเล pattaya แล้วก็นี่แบบห้องเราแบบมุมดีมากเราเห็นสวนน้ำทั้งหมด แล้วสวัสดีเขาเหรอคะ
มีห่วงยางสีฟ้าด้วย
โอ้ยมุมเขาทำดีมากเลยอ่ะอันนี้เราได้มุมที่เจ๋งมากเลยช่อแฮคือเราเห็นสวนน้ำทั้งหมด
ในรูปไม่สวยเท่านี้นะ
ในรูปไม่สวยเท่านี้เหรอคะอันนี้สวยกว่าในรูปอีกเหรอคะ ว้าวอยากไปเล่นแล้วเดี๋ยวลองมาม่ากับป๊าป๊าเป็นชุดแน่นึงเขาบอกว่าที่นี่คือเราจะต้องไปถ่ายรูปกับอะไรบ้างรู้ไหมลูกเห็นสะพานกระจกใช่ไหมนี่เป็นแลนด์มาร์คของเขาที่จะต้องถ่ายสะพานกระจกโค้งๆอ่ะลูกเห็นไหมแล้วก็ถ่ายกับลูกโลกสีทองแล้วก็ถ่ายรูปกับชิงช้าตรงนั้น เห็นไหมช่อแฮช่อคำมีม้าเป่าลมไว้ให้ให้เราขี่ได้
หมาตัวจริงหรือหมาตัวปลอม
ม้าตัวจริงมั้งแหม <laughs> มาถ่ายให้ดูจากวิวจากบนนี้อีกทีหนึ่งนะว่าเนี่ย
ทำไมเรา ตก
เล่นอะไรได้บ้างโอ้ยมันน่าเล่นไปหมดเลยเด็กๆเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหม
ทำไมเราตกใจสูงจังเลยอ่ะ
สูงจังเลยมาถ่ายรูปช่อแฮกับช่อคำตรงนี้ให้หลูหันมาทีหันมามองหมาม้าหน่อย มุมนี้ดีมากสุดเลยอะห้องที่อยู่ปีกมุมเนี้ยเห็นทะเลด้วยแล้วก็เห็นสวนน้ำทั้งหมดสระว่ายน้ำทั้งหมดเลย อ๋อรู้แล้วช่อแฮช่อคามนั่งตรงนี้ให้มาหน่อยนั่งตรงนี้หมามาจะถ่ายให้เห็นไอ้สวนน้ำด้วยนั่งเลยทั้งสองคนเลยพี่น้อง ที่รักมานั่งไปเลยลูก อ้าวสองคนเออโอเคดูวิวเลยนี่ดูวิวจากห้องอยู่นะ
พี่พี่
พี่เรียกพี่ข้างล่างเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะด้วยเหรอ
บา
เอ๊ะ
ย พี่
พี่ เรียกอะไรพี่เขาอ่ะ อ่ะช่อแฮยิ้มหวานหมามาบังสวนน้ำใช่ไหม สวนน้ำอยู่ไหนโอเคอยู่นู่นหนึ่งสอง ดูดูโอ๊ยตลกมากเลยอ่ะฟ้า ไอ้ได้คนไม่ไปแล้วช่อคามอ่ะน่ารักอ่ะพุงปิ้นอยู่อ่ะโอ๊ยตาย soft มากเลยลูกโอ้ soft มากเลยครับ ไม่ได้แล้วเหรอ มาแล้วช่อแฮมาแล้ว ว้าว แรงไหมล่ะ หนูหนูเกือบหลุดหนูเกือบหลุดโค้งเลยเมื่อกี้มาเห็นน่ะหนูเกือบหลุดโค้งอ้ามีเด็กจะฉีดมาอ้าเด็กทำสงครามฟ้ากับช่อคามว้า ฟ้าช่อคามโอเคไหม ช่อคามกลายเป็นเมอร์ไลออนเลยอะลงมาถึงพ่นน้ำได้เลยอะ
Please subscribe and press the bell icon.